สวัสดีนักเทรดทุกท่านนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับกับแท่งเทียนเศรษฐีนะครับผม ในเรื่องราวของการวิเคราะห์ทองคำ นะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับการเทรดเมื่อวานนี้ก็ ค่อนข้างจะ ปิงปอง ตีปิงปองเยอะนะครับ ก็คือว่าเมื่อวานที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับ แนวล่างนี่เขายังไม่ลงมานะครับ ก็ ใช้แนวแนวรับตรงนี้เนี่ยเด้งขึ้นไปตามโครงสร้างตามเทรนหลัก นะครับ เมื่อวานที่เราตีไว้น่าจะมีโซนนี้ นะครับที่เป็นโซน sell น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่า ออเดอร์ที่ผมเข้าก่อนนะครับออเดอร์ที่ผมเข้านะครับ เมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าลงมาข้างล่างก็ buy มาข้างบนก็ sell ใช่ไหมมันมันก็ยังไม่ลงมาเราก็ยังไม่ได้ buy ใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ใน supply บนแล้วก็ก็เน้น sell อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเราก็เล่นตามเอ่อ supply demand เป็นหลักนะครับของทองคำครับยิ่งยิ่งเอ่อราคาไม่ค่อยได้ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็ต้องเทรดใน time frame เล็กๆ เพื่อหาเทรน นะครับ หาแนวโน้มหาเอ่อโซนในการเข้าเทรดแล้วก็ปิดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตอนนี้แนวโน้มก็ยังไม่ได้แบบไปทางไหนชัดเจนส่วนใหญ่ก็จะ sideway เห็นไหมครับ ก็จะ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยมันตั้งกี่วันมาแล้วเห็นไหมมันก็ sideway เห็นไหมครับ sideway มา มันแค่เลื่อนขึ้นมาแล้วก็มา sideway ด้านบนอย่างเงี้ยแต่ว่าในนักปัจจุบันเนี่ยเขาไปในตามของโครงสร้างใหญ่อยู่นะครับ คือเขาเขากำลังจะดันตัวขึ้นไปนะครับ อ่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเออแนวโน้มเนี่ยเขาอาจจะ buy เป็นหลักอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาเรา sell เราก็ sell สั้นๆ เวลา buy แล้วก็เออจับจังหวะดูนะครับ จับเอ่อ order block ถัดไปดูว่าเราจะเล่นเอ่อ จะถือหรือว่าจะสั้นหรือจะเอาไว้ซอยบ่อยๆอะไรเงี้ยสั้นขยันซอยอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้มันลองมาดูของผมนะครับ ที่เข้าเมื่อวานนี้นะครับ ราคาเขาจำได้ไหมที่ช่วงที่ผมกำลังเอ่อรีวิวอยู่อะ ที่กำลังวิเคราะห์อยู่อะ ที่ราคามันขึ้นมาข้างบนพอดีนั่นแหละครับพอพอผมปิดผมก็ได้เข้าพอดีนั่นแหละครับ เพราะว่าเขาทำ เป็นการ confirm ในเรื่องของ price action ผมก็เลยเข้านะครับ เนี่ยครับใน time frame สิบห้านาที เนี่ยผมก็เข้าสั้นๆตรงนี้นะครับ ประมาณสามไม้นะครับ ประมาณสามไม้คือว่าพื้นที่ เอส แอล มัน มันแคบนะครับ กับที่ผมบริหารเงินทุนไว้ผมก็เลยเพิ่มไม้ได้ ครับก็เล่นเป็นหนึ่งเท่านะครับ ลงมาตรงนี้ก็จริงๆแล้วไม้นี้นะครับ ผมกะจะ ที พี ที่เจ็ดสิบนะครับ เพราะว่าตรงนี้เหมือนเป็นเป็นแนวรับเป็นเป็นราคานัยยะด้วยนะครับ ทีนี้พอพอเขาลงมาเนี่ย เหมือนจะไม่พ้นนะครับ เหมือนจะไม่พ้นเอ่อ demand ตรงนี้นะครับ มันจะมี demand อยู่ฮะ ตามเฟรมห้านาที อันนี้ดูแล้วคุณก็แกะรอยไปด้วยนะว่าผมใช้แนวคิดอะไรนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมว่ามันมีมันมี order block ตรงนี้อยู่นะครับ ในความเป็นจริงแล้วตรงนี้มันจะไม่มีย้อนกราฟไปเลย เห็นไหมใจผมอะ ที พี ด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนแนวรับเห็นไหมครับเจ็ดสิบตรงนี้ครับ มันเป็นแนวต้านมาแล้วก็อาจจะลงมาแนวรับ ผมก็จะรอ buy ตรงนี้เลยนะราคาราคาเจ็ดสิบเนี่ยแหละเพราะมันมันน่าเข้าอ่ะ ผมก็รอเจ็ดสิบมาตั้งแบบเนิ่นนานเลยตั้งแต่ตรงนี้แหละตั้งแต่เมื่อเมื่อวานตอนเช้านี่แหละอ่ะผมตีไปก่อนว่าตรงนี้คือเจ็ดสิบนะครับ แล้วผมดูปฏิกิริยาในณขณะปัจจุบันที่เวลากราฟมันจะลงมา ผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะลงมาถึงไหมเพราะผมจะตี buy สวนขึ้นไปนะครับ ทีนี้พอดูแล้วว่ามันไม่พ้น demand ตรงนี้นะครับ มันไม่พ้นตรงนี้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจปิดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจปิด เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตาม step นะครับ ตรงนี้มันเป็นสามไม้นะครับ ผมก็ทยอยปิดนั่นแหละ แต่ว่าราคาก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับไม้ละหนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ทีนี้เนี่ย พอผมมีแนวคิดว่ามันจะติด demand นี้ใช่ไหมครับ ผมก็เข้าต่อเลย เนี่ยครับ ผมก็ buy สวนเลยครับ ที่ผมโพสต์ไปใน TikTok หรือในในในเพจอะไรเงี้ย คือผมบอกว่าถ้ามันกดไม่ลงผมก็เลย buy สวนเลยเนี่ยก็ก็ได้มาอีกตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งไม้ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ เอส แอล ผมก็ไว้ใต้นี้นะครับ เอส แอล ผมก็ไว้ใต้นี้แล้วก็ปิดกำไรที่ที่ high นี้นะครับ high เดิมนะครับ เขาก็ลงมาเห็นไหมปึ๊บเนี่ยมันเหมือนจะไม่พ้นแถวเนี้ยใช่ไหมผมก็เลยปิดเลยนะครับเนี่ยแหละแล้วผมก็มาเข้าต่อนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยก็ sideway มาก sideway sideway ยังไม่ ที พี เห็นไหมลงมาขาดทุนลงไปเท่าขึ้นไปเท่าทุน แล้วก็เพิ่งจะแบบดูดิยังอยู่ในกรอบผมยังไม่ ที พี เลยนะดูดิดูดิดูดิแล้วแล้วค่อยมา ที พี ก็ช่วงแบบเนี่ยห้าโมงครึ่งอ่ะผมเข้าตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่กี่โมงอ่ะตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามนะครับประมาณนี้เมื่อกี้นี้อาจจะพูดผิดนะเป็น demand นี้ที่ผมที่ผมว่ามันจะไม่พ้นเป็น demand ตรงนี้มันอยู่ใน time frame เล็กๆมันจะเป็น demand อยู่นะครับประมาณนี้ครับแนวคิดทีนี้เนี่ยพอเอ่อมันจะมีข่าวช่วงเย็นใช่ไหมเมื่อวานมันมีข่าวเสร็จพอ ที พี แล้วผมก็ปล่อยแล้วไม่ได้ไม่ได้ราคาขึ้นไปนะฮะพอราคาขึ้นไป ราคาขึ้นไปเข้าโซนบนนะครับ ราคาขึ้นไปเข้าโซนบนนะครับตีผมตี order block ไปน่าจะอยู่ใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ นะครับ อันเนี้ยเป็นเป็นเป็น order block ใช่ไหมครับ เป็น supply ก็พอราคาเข้ามานะครับ ผมก็เข้าออเดอร์นะครับ นะผมก็เข้าออเดอร์ แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่เหนือกรอบนี้เห็นไหมฮะผมก็จะ เอส แอล ไว้เหนือกรอบนี้นะครับ นะครับ ราคาก็ตอนข่าวอันเนี้ยขึ้นไปก่อนข่าวประมาณสักข่าวมันสามทุ่มใช่ไหมประมาณแท่งนี้มั้งครับ ก็ทุบลงมา ตอนข่าวอ่ะมันยังไม่วิ่งเลย มันมาวิ่งหลังข่าวอีกทีหนึ่ง นะครับ ผมก็มารอลุ้นก่อนนอนก็ ที พี ไป นะครับ ก็ เนี่ย พอเช้ามาเช้ามาเนี่ย ผมอ่ะ รอที่เจ็ดสิบอยู่แล้ว จริงๆที่ผมทำเนี่ยผมทำตามที่ผมปิดนะแต่ผมขึ้นรูปไปดู แต่ว่า ที พี ที่ผมกำหนดผมกำหนดเจ็ดสิบ นะครับ คือตรงเนี้ยมันดันเหมือนกับเป็นช่วงตีห้าหรือหรืออะไรนะที่มันลงมาเจ็ดสิบนี่แหละ มันเหมือน spread มันกว้างมั้งครับ แล้วมันไม่ถึง ที พี แล้วพอมันเป็นแท่งเขียวกลับขึ้นไปผมก็เลยปิดเห็นไหมมันเอ้ยเป็นแท่งขาวของผมเนี่ยมันก็คือสีเขียวนะ โดยโดยโดยความเข้าใจนะเนี่ยพอมันขึ้นมาเป็นปุ๊บผมเห็นว่าเหมือนมันจะตีกลับมาเจ็ดสิบแล้วมันจะตีกลับผมก็เลยราคานี้ปิดปุ๊บผมก็เลยปิดออเดอร์ด้วยเลยนะครับ ช่วงประมาณเช้าเช้า ทีนี้ พอพอผมปิดเนี่ยถ้าเป็นที่นี้แหละพอผมปิดเสร็จแล้วก็ ผมเห็นว่ามาถึงเจ็ดสิบแล้วผมก็ buy ต่ออีกนะครับผมก็ buy ต่ออีกก็ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนก็กลับมาก็ ที พี พอดีเลยนะครับแล้วก็พอดีวันนี้มาช้าหน่อยก็ไปดูที่จะทำกระต๊อบไว้ไว้นั่งเล่นนะครับข้างบ้านก็เลยมาทำ คลิปให้ช้าไปหน่อยนะครับ โอเคก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับของของเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ผมเล่นก็ตอนนี้ก็จะเป็นราคาปัจจุบันแล้ว ครับก็จะเป็นราคาปัจจุบันแล้วก็แบบคุณจะเห็นว่าผม sell buy sell buy อย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็ ที พี น้อยไปหน่อยเพราะว่า เราก็ไม่คิดเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเอา supply ใหญ่ลงลงมาข้างล่างหรือเปล่าเพราะเราก็ยังระแวงด้านล่างอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เล่นอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราก็นี่ก็ไม่มีเสียใช่ไหมเราถึงจะได้หนึ่งต่อหนึ่งก็จริงแต่ว่าเราเราก็ไม่ได้เสียเราก็ได้เงินนะครับตรงเนี้ย ที พี ไกลหน่อยแต่ เอส แอล มันก็กว้างเราก็ได้แค่หนึ่งเท่าเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็ ไม่เป็นไรตรงนี้ก็เอาชนะด้วย win rate ได้นะครับเพราะว่าเรามั่นใจในเทคนิคของเราคือในการเทรดทองคำในระยะสั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการอ่านโครงสร้าง เอ่อ ในการเทรดทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับอันนี้จะต้องเน้นประสบการณ์นิดนึงแล้วก็การมองนะครับแต่ว่าแต่ว่าการดูทิศทางเนี่ยต้องเน้นโครงสร้างของ เอส เอ็ม ซี นะครับเป็นหลักนะครับแต่ว่าในการเข้าอ่ะพวกนี้มันก็จะเข้าได้ตาม demand supply ได้เลยนะครับมันจะไม่ต้องแบบมากองอะไรมากนะครับแต่ถ้าเราเล่นใน time frame ใหญ่ๆขึ้นไปเราจะเล่นแบบให้มันเป็นสวิงเราก็ต้องใช้หลักการของ เอส เอ็ม ซี ตามปกติ นะครับอันนี้ก็ลองมาแกะรอยดู นะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องของเราบ้างนะครับอันนี้ที่ผมขึ้นรูปให้ดูทั้งหมดไปแล้วเนาะก็ ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็ sideway อยู่ในกรอบใหญ่นี้เดี๋ยวพวกนี้ผมจะลบออกก่อน นะครับ ถ้าละถ้าพูดถึงเขาจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับเขาจะทำลายโครงสร้างของ เอช สี่ แล้วนะ อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงเส้นนี้คือเป็นเส้นราคา อ๋อเป็นราคา สองพันสี่ร้อย ที่ผมเคยตีไว้ โอเค high จริงๆอยู่ด้านบนนี้โอเคยังไม่ถึง high นะครับเราก็ยังซอยเล่นได้อยู่นะครับก็ยังซอยเล่นเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิ่ง ถ้ามันจะเป็นขาขึ้นไปแล้วก็เล่นชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆปล่อยเขาจะไปทางไหนก็ปล่อยเขา นะครับ โอเค ทีนี้ เรากลับมาดูโฟกัสในใน time frame เล็กๆที่เราจะเล่นกันได้นะครับ ราคาเจ็ดสิบขึ้นมาแล้วเด้งไปแล้วนะครับ ลองดูว่าเขาวันนี้เขาจะทำลาย high นี้ได้ไหมนะครับ นะครับจะทำลาย high นี้ได้ไหมถ้าทำลาย high นี้ได้ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นโครงสร้างขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็รอย่อ buy ย่อ buy ไปเรื่อยๆนะครับโซนก็มีประมาณนี้โซนที่ยังไม่ได้ใช้นะอันนี้โซนนี้ใช้เราผมลบออกก่อนแล้วกันนะลองดู เผื่อจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้น สามสิบ จริงๆโซนนี้ก็คืออันนี้ใช้มาแล้วนะครับมันเป็นโซนของ time frame ใหญ่ โอเคเป็นโซนของ time frame ใหญ่ โซนนี้ถูกใช้แล้วลงมาแล้วนะครับก็ ลบออกไปก่อนนะครับอาจจะเห็นภาพ ง่ายขึ้นนะครับ นะฮะเราก็จะมองให้มันเป็นแบบว่าอาจจะขึ้นไปชนะ high นี้นะครับอาจจะเอา supply นี้หรือราคา สองพันสี่ร้อย เนี่ยที่ผมตีไว้เนี่ยอาจจะมีชิ่งลงมาแล้วก็จะมาเจอ order block อะไรที่ระหว่างทางตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะขึ้นไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเป็นแบบนี้ไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาแบบว่าเอ่อทำลาย high นี้ไม่ได้นะครับอาจจะไปเสมอกันทำ liquidity ไว้ก่อนแล้วก็ลงมาใหม่แล้วอาจจะมา buy นะ buy ขึ้นไปก็มาทำลาย liquidity นี้ขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเอาบล็อกนี้ขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยคืออยากจะให้เน้นเรื่อง order block นะครับนะ order block order block ที่จะแข็งแรงก็จะต้องมีแท่ง imbalance ที่แข็งแรงเหมือนกันแท่งใหญ่ยาวนะครับผม นะฮะ ที่เราจะรู้เลยว่ามันจะเป็นแท่งที่แบบว่ามี volume สูงอะไรพวกนั้นนะครับอันนั้นจะแข็งแรงนะครับ โอเคจุดสังเกตก็ประมาณนี้นะครับทองคำเนี่ยเน้น order block นะครับแท่ง imbalance นะครับแล้วก็เรื่องของโครงสร้างเราให้รู้ไว้ว่าทิศทางไปทางไหน นะครับอย่างก่อนหน้านี้ที่เราไล่โครงสร้างกันมามันจะเป็นโครงสร้างขาลงใช่ไหมครับของ time frame เล็กอ่ะแต่ตอนเนี้ยมันกลับขึ้นมาเป็นทิศทางเดียวขา buy ทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ทั้งโครงสร้างใหญ่ทั้งโครงสร้างเล็กมันเป็นขา buy หมดแล้ว นะครับมันเป็นขา buy หมดแล้ว นะ แล้วก็เน้น buy แล้วกันเห็นไหมเนี่ยคือถ้าผมถ้าผม ยังไม่ได้ปิดเนี่ยขา buy ก็ได้เปรียบเห็นไหม ผมอาจจะมา order block นี้ก็ได้เห็นปะ เนี่ย order block เนี้ย high เก่า เนี่ยผมได้ ที พี ตั้งเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวนะตรงนี้ได้หนึ่งเท่าจำกันไว้นะเดี๋ยวแต่ว่านั้น ขยับขึ้นไปปุ๊บให้เท่ากับ order block นี้ ผมก็ได้ประมาณ สองจุดเจ็ด เห็นไหมก็ได้ได้มากกว่า ก็ปิดปิดที่ order block นี้ได้เหมือนกันเห็นไหม แต่พอดีผมก็ อย่างที่บอกอะตีห้าผมตื่นมาผมก็เข้าตามเลยห้าตีห้าเอ้ยไม่ได้ใช่ตีประมาณหกโมงเช้า ตื่นมาพอไปส่งลูกไปโรงเรียนก็เข้าไว้กลับมาก็เออ ที พี เลย โอเค โดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้า order block ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า อันนี้ time frame สิบห้านาทีจะมี order block อะไร นะครับ order block ก็จะมีเอ่อตรงนี้อ่ะตรงนี้อันนี้ใช้ไปแล้วเห็นไหมใช้ไปแล้วโอเค อันนี้เราไม่เอาออกไป ถัดไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นอันนี้อ่ะลองดูได้ว่า เขาอาจจะชนะ high นี้ไปแล้วเอา order block นี้ย่อลงมาไหมอ่ะฮะก็เอาไปสังเกตการตรงนี้ก็ไม่เหลือละไม่เหลือละไปลองไปดู time frame ใหญ่ดีว่า มันมัน โอเค ถ้าใน time frame ใหญ่ใช่ไหมก็ order block นี้ก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่ามีโซนที่เป็น ในในสูตรของผมมีอยู่นะในเนื้อหาในคอร์สก็มีใช้ได้อยู่นะครับ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ก็อ๋อโอเค ถ้า เอช หนึ่ง ก็พอได้นะครับ ก็โอเคก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเราเทรด time frame เล็ก อันนี้คือ sell นี่คือสวนนะ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะ คือถ้าเราไม่อยากสวนใช่ไหม เราก็รอให้เขา ทำอะไรก็ได้ชนะ high นี้ไป หรือจะทะลุโซนนี้ไปให้เรารู้แล้วว่าจะไปแล้ว แล้วเมื่อเขาเขาย่อย่อมาเนี่ยเราค่อยมาหา demand อะไรสวยๆตรงนี้เข้าไป นะครับ คือถ้าเขาทะลุขึ้นไปเนี่ยนะครับ ทะลุโซนนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มันจะบอกเราเลยว่า ฉันไปต่อนะจ๊ะอ่าพอเขาย่อลงมาเนี่ย เรามาหา มาหา buy ได้เลยนะครับ มาหาโซน buy ได้เลย นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้บอกว่าฉันไปต่อนะจ๊ะเขามาแค่โซนนี้แล้วลง เราก็ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่า demand นั้นเนี่ยจะผลักลงมาไหมนึกออกไหมครับ demand เนี่ยจะผลักลงมาไหมนะครับ เพราะอย่าลืมว่าตรงเนี้ยมันก็น่ากินอยู่นะ คือน่ากินของผมหมายถึงว่า มันก็เป็นเหมือนกับ liquidity เหมือนกันเห็นไหมครับ มันเป็นเหมือน liquidity เหมือนกัน มันน่ากินเหมือนกัน ครับ โอเค แล้วโซนเนี้ยก็ยังไม่ได้ใช้เลย โซนนี้ก็เป็นแท่ง imbalance ที่แข็งแรงด้วยเห็นไหมครับ นะครับ เป็นแท่งตรงขึ้นไปแล้วก็ราคาก็ยังมีช่องว่างอยู่ที่จะ เปรียบเสมือนแม่เหล็กให้ราคากลับมาได้ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะอนาคตอันใกล้หรืออนาคตอันไกล นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโซนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ โซนที่เขาได้ขึ้นไปจากแนวรับที่แข็งแรงตรงนี้ก็ยังมีโซนที่น่าเข้าอยู่เหมือนกัน นะครับโซนที่น่าเข้าอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตรงราคาตรงนี้ตรงห้าสิบเนี่ย ก็เป็นเพื่อนรักนะครับเหนียวแน่นนะครับเราพักขึ้นไปได้นะครับทำลาย high ไปเรื่อยๆนะครับทำลาย high ไปเรื่อยๆแสดงว่าตรงนี้เขาก็แข็งแรงอยู่นะครับ อ่าแต่ในภาพรวมของ time frame ใหญ่ๆ ถ้าเขาสมมุติว่าถ้าเขาจะไปจริงๆเนี่ยผมว่าไอ้ห้าสิบเนี่ยโดนเคลียร์แน่นอน นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้คือพูดในระยะยาวนะ ถ้าห้าสิบโดนเคลียร์ใช่ไหมมามานี้แน่นอน เพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็ยังเป็นแนวต้านที่เคยขึ้นไปอยู่เห็นไหมครับ เป็นแนวต้านที่เคยขึ้นไป นะครับ ต้องกลับมาเป็นแนวรับนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็มันก็มีอะไรที่สัมพันธ์กันอยู่ ด้านล่างนี่ก็อาจจะลงมาถึงได้เหมือนกัน ก็ยังเหมือนกับมี liquidity เหมือนกัน นะครับเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเกมไว้หมดแล้วมันรอนะครับ เออ order block เนี่ยที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังตีอยู่ผมก็ยังเอาไว้นะครับสังเกตถ้าราคามันเข้ามาในโซนเราก็เข้าออเดอร์แค่นั้นเองเราก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์ใหม่ นะครับผม ก็แนวคิดโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับถ้าอนาคตอันใกล้วันนี้เนี่ยก็กระจึกกระจึกอยู่แถวๆนี้นะครับดูว่าเขาจะทำลาย high นี้ได้ไหมนะครับก็ตามสูตร นะครับตามอย่างที่บอกไปว่าถ้าเขาเข้ามาในโซนนี้อ่าเราก็อาศัย sell มานะครับถ้าเขามี price action มี confirm อะไรภายในโซนนะครับแล้วก็ sell มา sell สั้นๆก็ได้นะครับ sell สั้นๆก็ได้แต่ถ้าเขาเอ่อทะลุขึ้นไปเลยนะครับทะลุขึ้นไปเลยไม่มี price action อะไรทะลุขึ้นไปเลยนะครับแสดงว่าโซนนี้เอาไม่อยู่แล้วเขาบอกว่าโซนเนี้ย ฉันเคลียร์แล้วนะแต่เขาย่อกลับมาเมื่อไหร่เราก็หา buy ขึ้นไปเพราะว่ายังไงก็ต้องทะลุโซนนี้คือโซนนี้จะใช้ไม่ได้แล้ว นะครับโอเคคิดว่าน่าจะพอเข้าใจนะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะครับนะครับก็ โฟกัสเล่นใน time frame เล็กก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นขาขึ้นเดียวกัน นะครับขาขึ้นเดียวกันแหละ ผมก็ไม่ค่อยชอบถือยาวเท่าไหร่ในของทองคำนะครับเพราะว่าเขาเกรี้ยวกราดนะครับทำเราเจ็บช้ำน้ำใจนะฮะผม <laughs> โอเคนะครับผมก็ วันนี้มีข่าวไหมไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้เช็คข่าวเท่าไหร่ผมผมก็จะเล่นตามเทคนิคเป็นหลักเพราะว่า อันนี้โดยที่ผมสังเกตมานะครับบางทีผมเผลอดูข่าว แต่กลายเป็นว่าข่าวอ่ะ มันพาให้เราไป ที พี เร็วขึ้นเหมือนกับว่าเราเล่นตามตามโครงสร้างหลักใช่ไหมครับ ที่ผมกำลังจะบอกอยู่คือว่าผมเก็บมาหลายๆครั้งนะว่ามันจะไปตามโครงสร้างใหญ่ แรงวิ่งของข่าวนะครับเพราะว่าผมอ่ะบางทีเผลอๆอ่ะ เอ่อมีข่าวก็อย่าง เอ็น ยู เมื่อวานเนี้ยผมก็ไม่ได้ดูข่าวแต่ผมเพิ่งมารู้ว่าอ้าวลงมา ที พี เพราะว่า มันมีข่าว N นี่เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีบางครั้งที่ผมไปดูข่าวแรกๆนะอันนี้เล่าตามประสบการณ์ให้ฟังแรกๆผมไปดูข่าว กลัวไงพอเราดูว่าเอ้ยมีข่าวเราไม่ค่อยอยากเทรดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันทำให้เรากะทางไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย พอพอหลังๆมาเราติดเราติดเราติดนิสัยดูข่าวก่อนอะแล้วมันทำให้เราอะไปปิดก่อน เออพอแบบฟ้าอยู่เราปิดก่อนเฮ้ยเดี๋ยวข่าวมาปิดก่อนกลายว่าโอ้ยพอข่าวออกมาไม่น่าปิดเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออหลังๆมาพอผมมาเทรด เอส เอ็ม ซี โครงสร้างใหญ่เป็นหลักนี่ผมก็เลยไม่ค่อยได้ดูข่าวแล้วเพราะว่า พอกลับมาย้อนดูมันไปตามแรงข่าวหมดเลยนะครับผมก็ตามนั้นแล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่เรื่องทองคำเนี่ยมันก็พูดยากนะครับ คู่เงินน่ะมันมันมีแค่สองฝั่งอย่างสมมติ G G N G U หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีแค่สกุลเงินสองประเทศถูกไหมครับ นะฮะมันจะมีแค่เออประเทศอังกฤษกับประเทศอเมริกาหรือว่าสกุลเงินยูโรที่ที่คนอื่นใช้อะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่แค่นั้นนะครับมันก็จะไม่มีปัจจัยอื่นเลยมาเกี่ยวข้องนอกจากข่าวของทั้งสองคู่นี้เองแต่ทองคำเนี่ยมันมีทั้งแผ่นดินไหวไฟไหม้สงครามนะครับนักลงทุนตัวเลขเศรษฐกิจ สินทรัพย์หมุนเวียนมีโรคโควิดอะไรอย่างเงี้ยคือมันทุกอย่างมันมันมีผลกระทบกับทองคำหมดเลยนะครับมันก็เลยนั่นแหละผมก็เลยไม่ค่อยจะถือยาวเท่าไหร่ไม่ค่อยเล่นตามสวิงเท่าไหร่เพราะว่าวันดีคืนดีถือถืออยู่แล้วก็อ้าวทุบมาเพราะอะไรวะเนี่ยข่าวนอกตารางบางทีก็มีอีก เดี๋ยวเราเช็คข่าวแล้วจะมีข่าวนอกตารางอีกอะไรเงี้ยก็ นะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับหวังว่าทุกคนจะได้เก็บเกี่ยวอะไรจากที่ผมแชร์ไปนะครับผมก็ ฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ เอ่อเรา เรามองเข้ามาในตัวเองเป็นหลักดีกว่านะครับเรามองถ้าเรายอมรับในตัวเองเรารู้ว่าเราเนี่ยกำลังอยู่บันไดขั้นไหนนะครับมันจะเกิดการพัฒนาแต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบอย่างบางทีผมโพสต์ไปอ่ะบางทีผมคิดนะเพราะเรามองออกนะว่า โพสต์ไปบ่อยๆเนี่ย หนึ่งแล้วถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากมันมีคนหมั่นไส้แล้ว ใช่ไหมแต่พอคิดลงไปในเรื่องของ ของของจิตใจของคนเนี่ยมันจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วเขาอ่ะจะเอาตัวเองมาเปรียบเทียบซึ่งมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับแล้วมันจะเกิดการกดดันตัวเองนะครับอย่างบางทีเราโพสต์ไปแล้วแบบ โอ้ว่าบวกอีกแล้วแล้วเรายังไม่ไปไม่ถึงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดการท้อเกิดการอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราดูไว้ นะครับคิด เป็น mindset ที่เป็น growth mindset หมายถึงว่าเป็น mindset ที่พัฒนาตัวเองเราก็อาจจะไปแกะของเขาผมคิดว่าหลายคนก็ทำแบบนี้นะครับที่ผมโพสต์ก็คือว่าอีกมุมนึงอ่ะ เอ๊ะเขาเข้าแบบไหนอะไรเงี้ยไม่อันนี้คือมุมของคนที่ไม่ได้อิจฉาหรือว่าเปรียบเทียบนะเอ๊ะเขาเข้าแบบไหนพยายามแกะรอยพยายามอันนั้นนะครับจะได้พัฒนานะครับแต่ถ้าแบบโว้ยโพสต์บ่อยว่ะ อะไรอย่างเงี้ย อิจฉาหรือว่าแบบหมั่นไส้อะไรเงี้ยก็ อันนี้มันก็ทำให้เราไม่ได้ไปเรียนรู้จากจากคนที่สำเร็จนะครับเรามองให้มันเป็นเป็นประโยชน์กับเราดีกว่านะครับเพราะถ้าเรามายอมยอมรับตัวเองได้ยอมรับตัวเองว่าโอเคเรากำลัง อยู่ใน stage นี้นะแล้วเรากำลังพัฒนาตัวเองนะไม่เป็นไรเราเอาตรงเนี้ยมาเป็นตัวอย่าง นะครับมันจะเกิดการพัฒนาตัวเองแต่ถ้าเราไม่ได้มองเข้ามาในตัวเองมันจะเกิดการแบบ หมั่นไส้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องหันกลับมาหาตัวเองแล้วก็ดุยๆไปเหมือนเดิมไม่ได้ไม่ได้ผลอะไรเลยมันคือคำของคำหนึ่งที่นักปราชญ์เขาพูดไว้ว่า มันเหมือนกับแก้ว แก้วใบหนึ่งที่ คว่ำอยู่กลางสายฝนนะครับ ต่อให้ฝนมันตกทั้งคืนแก้วก็ไม่มีวันเต็มนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับว่าเราใช้ชีวิตกินนอนอยู่กับนักปราชญ์นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเขาเราก็โง่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับผมเคยเคยอ่านมาก็เลยมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะครับก็เลยมาผนวกกับเรื่องของการเทรดว่าไม่อยากให้เปรียบเทียบแล้วก็อยากให้มองเป็นแบบ เออเราเรามองเป็นการเรียนรู้ไปแกะรอยเขาอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะครับคือถ้าผมพูดผิดพูดถูกอะไรนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับก็เป็นแค่แนวคิดของตัวผมเองแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับคนที่กำลังอยากจะเออเทรดได้แล้วก็มีเทคนิคที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะโอเคผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับว่าวันนี้มาช้านิดนึงขออภัยด้วย นะฮะก็ buy sell ตามอย่างที่ผมบอกนะครับแคปหน้าจอไปก็ได้นะครับว่าโซนไหนที่ผมเล็งไว้นะครับมันจะมี สองพันสี่ร้อย ตรงนี้ที่ที่อยู่ไกลหน่อยนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงไหมนะครับแต่ว่าโซนที่ใกล้ที่สุดก็คือโซน supply นี้นะครับที่อยู่ด้านบนนี้นะครับประมาณราคาแปดสิบแป ด นะครับ ในนี้เนี่ยรู้สึกจะมี เอ่อเก้าสิบด้วยนะครับ มีเก้าสิบด้วยก็ นะครับ ก็เป็นตัวเลขนัยยะอีกแหละ ผมก็จะชอบตัวเลขกลมๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่จะอาศัยในการเข้าเทรดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ลองดูเป็น เป็นแนวคิดละกันนะครับ ถ้าย่อมาก็อาจจะ buy เพราะข้างล่างนี้ก็มีแปดสิบเหมือนกันนะครับ ลองดูมี supply ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ sell buy sell buy ตีปิงปองอะไรกันไป เก็บสั้นเก็บอะไรกันไปนะครับ โอเค นะก็ฝากไว้หน่อยละกัน ใครสนใจคอร์สนะครับหนังเรื่อง เอส เอ็ม ซี นะครับ ก็เข้ามา ทักเข้ามาได้ในเพจแท่งเทียนเศรษฐีนะครับ inbox เข้ามาได้ ผมก็เป็นคนตอบเอง นะครับผม ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เราจะฝากความหวังไว้กับดวง หรือเราจะฝากอนาคตไว้กับความชำนาญนะครับ สวัสดีครับ